วิธีตรวจสอบโปรโมชั่น การเข้าร่วมโปรโมชั่น และการแลกของรางวัลการสะสมแต้มกับ Airpay Counter คลิกที่แถบโปรโมชั่นด้านบน จากนั้นระบบจะแสดงโปรโมชั่นปัจจุบันทั้งหมดของร้านท่านค่ะ ทุกท่านสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดของแต่ละโปรโมชั่น โดยการกดที่รูปโปรโมชั่นได้เลยค่ะ หากสนใจที่จะเข้าร่วมโปรโมชั่น ก็สามารถกดที่ปุ่มเข้าร่วมโปรโมชั่นได้ทันทีเลยค่ะ และหลังจากการกดเข้าร่วมโปรโมชั่นแล้ว ระบบจะทำการคำนวณแต้มที่เกิดขึ้นทั้งหมดของท่าน ตั้งแต่วันที่เริ่มโปรโมชั่นจนวันที่สิ้นสุดโปรโมชั่นค่ะ อ๋อ ทุกท่านสามารถกดเข้าร่วมโปรโมชั่นได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และแต้มที่ได้รับจากแต่ละโปรโมชั่นที่ทุกท่านเข้าร่วมนั้น จะถูกเพิ่มในแต้มสะสมของท่าน ภายใน 7 วันหลังจากวันสิ้นสุดโปรโมชั่นค่ะ และต่อมาคือวิธีการกดเพื่อแลกรับของรางวัลจากการสะสมแต้มกับ Airpay Counter ค่ะ ทุกท่านสามารถกดแลกของรางวัลในหน้าแรก หรือกดที่แถบแลกของรางวัลด้านบนก็ได้ค่ะ ในหน้าถัดมา ระบบจะแสดงแต้มของแต่ละรางวัล และแต้มคงเหลือของคุณค่ะ จากนั้นเลือกของรางวัลที่ท่านต้องการ และกดที่เครื่องหมายบวกค่ะ ทุกคนคะ ของรางวัลที่กดแลกจะต้องไม่เกินแต้มสะสมทั้งหมดที่มีด้วยนะคะ และเมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว กดยืนยันได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมา เจ้าของร้านจะต้องกดเพื่อเลือกร้านที่ต้องการให้จัดส่งของรางวัลค่ะ เมื่อกดเลือกร้านเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงที่อยู่สำหรับจัดส่งของรางวัล ในขั้นตอนนี้รบกวนทุกท่านตรวจสอบที่อยู่ให้แน่ชัดก่อนกดจัดส่งด้วยนะคะ หากต้องการเปลี่ยนที่อยู่การจัดส่ง ในส่วนนี้จะต้องโทรแจ้ง call center ที่เบอร์ 02-118-9118 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หากที่อยู่ในการจัดส่งของรางวัลถูกต้องแล้ว ก็กดจัดส่งได้เลยค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายนี้ เจ้าของร้านสามารถตรวจสอบประวัติการแลกของรางวัลได้ที่ ประวัติการทำรายการ และเลือกประวัติการแลกของค่ะ ระบบจะแสดงประวัติการแลกของทั้งหมดของท่านค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการแลกของรางวัลกับ Airpay Counter แล้วค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดจนโปรโมชั่นจากการสะสมแต้มกับ Airpay Counter ได้ที่เว็บไซต์ redeem.airpay.in.th ค่ะ